อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือธรรมะชุด หลวงพ่อจรัญพาเจริญ 4 เกิดมาเป็นคนอย่าให้จนความดี โดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนที่ 3 เรามาเจริญกรรมฐานแค่ 7 วัน ถ้าฝนทั่งใช้เวลาเท่าไหร่จะเป็นเข็ม ท่านต้องทำตลอดไป เมื่อกลับไปบ้านต้องเดินจงกรม นั่งกรรมฐานก่อนนอนทุกวัน ยืนหนอ5 ครั้งให้ได้ ทบทวนชีวิตของเรา ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่พบความจริงของชีวิต จะพบแต่ของปลอม ของปลอมชอบสบาย ของจริงชอบลำบาก ของจริงมันทน ของปลอมมันไม่ทน มีตำราอยู่ในตัวแล้วคือปฏิบัติธรรม แต่กลับไปหาหมอดู ไปให้พระสะเดาะเคราะห์ น่าเสียดาย เคราะห์หามยามร้ายที่มีแก่เรา ใครเป็นผู้ทำ เราเป็นผู้ทำ เราก็ต้องแก้เอง ไม่ใช่คนอื่นมาแก้ให้เราได้ คนดีต้องฝืนใจ คนจันไรปล่อยไปตามอารมณ์ ชีวิตจะแร้นแค้น ไม่มีแบบ ไม่มีแผน เหมือนคนขาดความคิด ขาดสติ ขาดปัญญา นึกจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจ ไร้คุณภาพ ขาดคุณธรรม อดทนไม่ได้แล้วจะทำอะไรได้หรือ จิตใจไม่ดี อารมณ์แกว่ง ทำให้จิตใจวิตกกังวล เหมือนน้ำขุ่น มองไม่เห็นตัวปลา ฉันใดก็ฉันนั้น หายใจยาวๆเข้าไว้ อย่าหายใจสั้น คนหายใจสั้นเรื่องมาก แล้วก็รู้ไม่จริง มีแต่โมหะจริตไม่มีปัญญา หายใจยาวๆเข้าไว้ จะทำอะไรก็สำเร็จ ตามเป้าหมายทุกประการ บุญกุศลหรือบาปกรรมนั้นมิใช่ใครทำให้ เราเป็นผู้ทำให้แก่ตัวเองทั้งนั้น ไม่มีใครเลยจะมาทำให้กับเราได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ความสุขของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน ความสุขที่ไม่เกี่ยวกับการดื่มสุรายาเมา ถือเป็นความสุขที่ชอบ ความสุขที่เกิดจากอบายมุขก็ถือเป็นความสุขที่ชั่ว ก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งเหมือนกัน ถ้ามีทรัพย์แล้วไม่ปลื้มใจ คนนั้นคือคนจน เพราะมีแล้วไม่พอ คนนั้นคือคนจน ถ้าจิตใจท่านได้ขั้นตอนของกรรมฐาน สติปัฏฐาน 4 มีสติสัมปชัญญะทุกอิริยาบถ ท่านจะมีอารมณ์เสมอต้นเสมอปลาย จะไม่คิดร้ายต่อกัน จะมองคนในแง่ดีเสมอ บุญเท่านั้นช่วยเราได้ ไม่มีบุญวาสนาช่วยไม่ได้ บุญที่เราทำ กรรมที่เราสร้างต้องตกถึงเราแน่นอน ขาดน้ำสิ้นชีวิต ขาดคู่คิดชีวิตยังอยู่ จริงอยู่ที่ผี ดีอยู่ที่ละ เป็นพระอยู่ที่จริง ใครสร้างกรรมดีชีวิตก็งาม ใครสร้างกรรมชั่วชีวิตก็มัวหมอง บุคคลทำกรรมอะไรลงไปย่อมจะได้รับผลในทางจิตใจทันที เมื่อทำกรรมดี เช่นทำบุญตักบาตร ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ก็จะทำให้จิตใจดีขึ้น มีความปิติ และความผาสุกในกรรมดีที่ตนทำ ในเมื่อกรรมที่ทำเป็นกุศลกรรมจริงๆ คือทำด้วยจิตใจที่เป็นกุศล ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ทำด้วยความโลภหรืออกุศลเจตนา หรือหวังผลตอบแทน สมบัติมนุษย์คือ 1 ต้องรวย 2 ต้องสวย 3 ต้องดี 4 ต้องมีปัญญา ปัจจุบันนั้นเมื่อเกิดขึ้น เสียใจกำหนด ดีใจกำหนด ดีใจทำไมต้องกำหนด เพื่อความไม่ประมาท เผื่อมันไม่ได้ตามที่ดีใจจะผิดหวัง จะเสียใจตลอดชีวิต จึงต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่าอะไรควรไม่ควรทำ อย่าประมาท มีความรู้คู่คุณธรรม มีสติสัมปชัญญะปรับตัวเอง ฉลาดในการคิด การพูด การทำ การแก้ไขปัญหาทุกประการที่เกิดขึ้นกับตัวท่านขณะปัจจุบันนั่นเอง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์